เจ็ดทักษะ ที่ เอ ไอ ทำแทนมนุษย์ไม่ได้ การพูดคุย การแสดงออก ใน อากัปกิริยา การฟัง อันนี้ เป็นทักษะที่ เอ ไอ ทำสู้มนุษย์ไม่ได้ การสร้างเนื้อหาคอนเทนต์ต่างๆ อันนี้ เอ ไอ ก็สู้มนุษย์ไม่ได้ การสร้างเนื้อหา หรือ เข้าใจบริบท เช่น ครูที่สอนที่ ภาคใต้ กับครูที่สอนภาคเหนือ สอนแบบเดียวกัน นักเรียนไม่รู้เรื่อง ต้องเข้าใจบริบท ที่ไหนคุณจะสอนยังไง นะ ใช้รูปแบบไหน นะ แค่คนใต้คนเหนือก็ต่างกันนะ คนตะวันออกเฉียงเหนือ กับคนตะวันตกก็แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจบริบท ทั้งหมด ใน รอบๆด้วย ที่ในหลวง รัชกาลที่เก้าบอกว่า ต้องเข้าใจภูมิสังคม นะ ยกตัวอย่างก็ได้ ลุงเอกเคยไปเป็นวิทยากร เวที ร่วม ที่มอปัตตานี วิทยากรท่านอื่นพูด พูดเป็นภาษา มาลายู คนมาฟังเป็นหมื่นคน ตบมือเดียวเลย ตบมือเดียว พอลุงเอก พูดบ้าง เงียบสนิท นะ เพราะอะไรฮะ เขาฟังไม่รู้เรื่อง คนที่สามจังหวัดภาคใต้ ฟังภาษาไทยไม่ออก จำนวนพอสมควร นะ อันต่อไป เอ ไอ มันไม่มีอารมณ์ฮะ ที่นั่งอยู่เนี่ย สองร้อยเก้าสิบแปดคนเนี่ย ใครไม่มีอารมณ์มั้งฮะ มีไหมครับ ถ้าเหมือนท่าน ไม่มีอารมณ์ระวัง เอ ไอ มาแทนที่นะ มันต้องมีอารมณ์ความรู้สึก มีเสียใจมีใจ มี อารมณ์สุนทรี มีอารมณ์ ที่ อยากอยู่เงียบๆอะไรต่างๆพวกนี้ มันเป็นอารมณ์ของคน ถ้าเมืองไทยไม่มีอารมณ์เนี่ย ก็อยู่ประเทศไทยไม่ได้ เดี๋ยวจะบอกว่าประเทศไทยเนี่ย ชอบสังเกตมันเป็นยังไงนะ การสอนเห็นไหมครับ รูปแบบการสอนเนี่ย เอ ไอ มันแทนไม่ได้หรอก ครูอย่าไปกังวล ใครเคยสอนสไตล์ยังไง ก็สอนสไตล์ตามนั้น เห็นไหมครับ มี ครูที่รับติว วิชาภาษาไทย วิชาภาษาอังกฤษ รูปแบบสไตล์การสอนเขาไม่เหมือน ครูทั่วไป แต่นักเรียนชอบไหมชอบมาก ยอมเสียเงินมาเรียน แพงๆด้วย นะ อันนี้เป็นวิธีการสอน ที่ เอ ไอ สู้เราไม่ได้ อันต่อไป มี connection เอ ไอ มันไม่จำเป็นต้องมี connection นะ มัน stand alone มันทำคนเดียวเลย ทำได้ และสุดท้าย เอ ไอ มันไม่มี พูดง่ายๆ เอ ไอ มันไม่มีจริยธรรม แต่มนุษย์เนี่ย มีจริยธรรม ว่าอะไร ควรอะไรไม่ควร นะ ที่จะทำ นะ อันนี้อาชีพ ที่ยัง แทนคนไม่ได้ เช่นศิลปิน ขับร้องหมอลำ นะ หรือว่า เชิดสิงโต ร้องเพลง นะ หรือว่า หมดกลอน ยังแทนไม่ได้ นะศิลปิน แล้วศิลปินเนี่ย คนไทยมีทักษะนี้เยอะด้วย นะ จะเห็นว่าอาจารย์บางคนเนี่ย เป็นนักแสดง มากกว่าเป็นครูธรรมดา นะเป็นนักแสดงนะ นักแปลนักล่าม เอ ไอ ก็แทนไม่ได้ครับ แปลกับล่าม เพราะถ้าเหมือน เอ ไอ มันแปล มันก็เหมือน translation ในคอมพิวเตอร์ มันก็แปลออกมาอย่างนั้น แต่ถ้าเหมือนนักแปลเนี่ย ข้อความที่แปลมามันก็ต้องสละสลวย ล่าม เวลาแปลออกมาเนี่ย คนฟังนั้นต้องเข้าใจ นะ ไม่ใช่แปลออกมาเป็น อะไรนะ คอมพิวเตอร์ ตามราชบัณฑิตเรียกว่าอะไรนะ
สิริค่ะ
แต่ก่อนเรียกว่างานนั่งพัน ใช่ไหม แล้วก็ซอฟต์แวร์ เรียกว่าละมุนพัน แต่ก่อนนะ ฟังแล้วรู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่อง นะ อ้าว โปรแกรมเมอร์ฮะ อันนี้ มนุษย์ยังเป็น คนทำอยู่ เอ ไอ แทนไม่ได้ รวมไปถึงทำกราฟิก ทางกราฟิก อันนี้ ก็ฝากน้องๆว่า สำคัญนะกราฟิกเนี่ย ถ้าเมื่อ อาชีพของเรา ใครทำกราฟิกอะไรเก่งๆเนี่ย เด็กจะสนใจมาก เวลานำเสนอ อันต่อไปเชฟอะ เชฟทำอาหารเนี่ย ใช้ศิลปะมากเลย นะ คนไทยเห็นไหม เวลาทำกับข้าว ใส่น้ำมันใส่ผัก ต้องให้ไฟมันลุกท่วมหัว นะ จะต้องมีการเคาะกระทะให้เกิดเสียงดัง อะไรต่างๆพวกนี้ เอ ไอ มันทำไม่ได้ เอฟทำได้ ซี อี โอ เอ ไอ ก็ทำไม่ได้ เอ ไอ ได้แต่ตัดสิน ในสิ่งที่ เคยที่เป็นเป็นมาแต่ ซี อี โอ เนี่ย ตัดสินตาม สภาพงาน ที่มันเปลี่ยนแปลงไป ฝ่ายบุคคลฝ่ายการตลาด อาจารย์ครูไม่รู้เหมือนกันนะ นั่งเขียนผู้มั่งษา ผู้ศึกษาเนี่ย เอ ไอ ยังแทนได้ไม่หมด นะแทนได้เฉพาะคดีง่ายๆนะ นักวางแผนกิจกรรมมายากล นักดูแลสุขภาพจิตเวชจิตเวช นะเรื่องจิตแพทย์ และศัลยแพทย์เนี่ย เอ ไอ แทนไม่ได้